แตกหนึ่ง
ส้มมาแล้วนะ
แตกหนึ่ง
User in your channel timed out.
แตกไหมเพื่อน
ประเชงหน้ารั้วพีดี
ล็อกล็อกล็อกขวาให้อยู่นะถ้าปาดซ้ายมาได้ปาดมันเลย พยายามอยู่ ปาดซ้ายมาปาดซ้ายมาล็อกให้ปาดซ้ายมาเออ วิ่ง
Join your channel.
โอ้โหโดนซ้ำอีก
โอ้โหย เพราะผีแม่งเลยรอดไอสัตว์เอ้ย
อ่าโดนดักเกิดอีกแล้วกู มาวินมาวัน ตรงหินที่ผมตายตัวนึงนะครับ
วิ่งไปดักหลังควายที่ไหนถึงก่อนขอบคุณ
ในเมืองเหลือบ้างเดียว
แตกประเชงแตก
เคลียร์ป่ะแบงค์แถวแดงสองเคลียร์ป่ะ
ใกล้ละ เด็กตัวแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ค่ะ
มันอยู่แถวไหนแบงค์อยู่แถวไหน
ไปลงนะ แตกหมด เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งตึกส้มมา
เซิร์ฟไหนพี่ ผมบอกแล้วมันอยู่เซิร์ฟเดิมอยู่แล้ว
เหลือตึกส้มตัวเดียวพีดีเคลียร์มาแล้ว
ตรงหินตัวหนึ่งแล้วตรงศพนี่ตัวนึงเว้ย มันจะตายแล้วมันเดินมันวิ่งไม่ได้แล้ว เออมันเร็วมันจะปั๊มยาให้กันแล้วยิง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  เพื่อนวิ่งตรงหินอะ ทางซ้ายมือน่ะปั๊มยาแล้วดักตัวเลยดักตัวเลย ผมวิ่งมาแล้ว
ป่วยเอ้ยไม่ยังดักเกิดอีกแก
ไกลไกลหินทองหินทองข้างหน้าเรา มันอ้อมไปหินแล้วอ้อมไปหินแล้ว
เซิร์ฟ เซิร์ฟไหนครับเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เซิร์ฟไหน
มันอ้อมไปหินแล้วระวังนะอยู่บนหินข้างหน้าเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้านสองคนบ้านสองคนเข้าอีกแล้ว
หน้าแปด
ใครรอดมาได้ก็อิ่มแค่
แบงค์อยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วยแบงค์
พีดี
ลงบ้านสองเนี่ย
ได้พี่ได้
แบงค์อยู่ไหนอ่ะแบงค์แบงค์อยู่หลังคาพีดีป่ะ
อยู่ใต้อยู่ใต้ ไฟมันมีไงผม ตรงไหนพี่ ห้องเล็ก อ๋อ
ไปไม่ได้ว่ะแม่งหลังคาพีดีดักอยู่ยาก็หมด
ไปไม่ได้หรอก
งั้นผมเอา อิ่มแล้วผมไปนะ เดี๋ยวผมคนเดียวเนี่ย
ไปเลยก็ได้ พีดีเข้าไปแล้วตัวนึงไปเลยยังที่ไปยังที่ไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้อ่ะ
เข้าหน้าพีดีแล้วเข้าหน้าพีดีแล้ว
นี่ต้นไม้นี่
โอเค
ขาตำรวจเข้านะ
ต้นไม้ช่อง
ตายตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งโอ้โห โอ้
แตกหนึ่ง
User entered your channel.
ข้างหลังแม่งมาอีกตัวนึง
ใครก็ได้เข้าหลังคาบ้านสองให้หน่อย
หนึ่งที่ผมกำลังดันเข้าที บ้านหนึ่งมีปะ
เฮ้ยเฮ้ยช่องช่องเข้าช่องเข้าแบงค์ช่องเข้าระวัง
ช่องเข้าช่องช่องมาวินเข้าตัว
มันดีพี่ <laughs> อิ่มอะเรียกเยอะโอ้โหเยอะมากอะโอ้โห
ทนายมาเฮียทนายสามทีนี่ว่า
แตกหนึ่ง ผมดีแล้วผมดีแล้ว โอ้ ได้ไฮไลท์ว่ะ โอ้ย เฮ้ย สี่ สามสองหนึ่งรอด
หนึ่งตายนี่โคตรเหี้ย
Yes.
เคยเจอนะหนึ่งตาย
แบงค์ดูไฮไลท์หน่อยดิ
เอาไอ้เสื้อแดงเพื่อนทีตาย